ที่แท้เพราะแบบนี้สาเหตุมาร์กี้ป๊อกพลาดไปร่วมเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหมากคิม คู่เพื่อนรักอย่างหมากปริญและคิมคิมเบอร์ลี่เพิ่งประกาศข่าวดีให้คนไทยได้เฮ กับภารกิจขอแต่งงานสุดโรแมนติกณสวิตเซอร์แลนด์ไปหยกหยกโดยไร้เงาของมาร์กี้ราศีและป๊อกภัสสรกร ไปร่วมเซอร์ไพรส์ด้วยเล่นเอาแฟนๆอดเสียดายไม่ได้ เพราะอยากเห็นสามสาวมากกี้คิมยาย่า อยู่ด้วยกันในโมเมนต์ดีๆแบบนี้ล่าสุดมากกี้ควงคุณสามีมาเฉลยสาเหตุที่ทำให้พลาดร่วมแจมภารกิจครั้งนี้ของหมากคิม ว่าเกิดเพราะติดโควิดทั้งคู่ สาเหตุที่ไม่ได้ไปกี้ไม่สบายไม่สามารถบินได้กี้กับมีก้าติดโควิดกันก็เลยไม่ได้ไปกี้มีอาการน้อยมากๆเลยค่ะแทบจะไม่ได้เป็นอะไรเลยมีไข้ขึ้นวันหนึ่งตรวจไม่เจอด้วยดันมาเจอก่อนบินได้แค่สองวัน กี้รักษาตามอาการเลยทานยาแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวมีไข้ก็กินยาลดไข้ถ้าไอก็ทานยาแก้ไอ กี้อาจจะได้วัคซีนมาสี่เข็มแล้วด้วย เรารู้มาตลอดจริงๆต้องไปร่วมในโมเมนต์นั้นด้วยแต่ไปไม่ได้ก็เลยส่งกำลังใจไปแทน กี้ไม่รู้ว่าหมากคิดมานานแค่ไหนแล้วเขามาบอกเราล่วงหน้าสักประมาณสามอาทิตย์ได้ให้เราเตรียมตัว มันต่างประเทศด้วยต้องจองตั๋วจองโรงแรมตอนนั้นทุกอย่างมันเร็วก็เลยได้แต่มือถือบ้างกล้องบ้างนิดหน่อยเอาเท่าที่ได้ เราเสียดายกันมากเพราะเราเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วกี้เป็นคนคุยกับทางโรงแรมเรื่องสถานที่นั่นนี่ ก็เลยกลายเป็นว่าต้องโยกให้ยาย่าเป็นคนคุยแทนในวินาทีสุดท้ายรู้สึกเกรงใจยาย่ามากเราดีใจกับทั้งคู่ เราเห็นว่าเขาอยู่ด้วยกันมานานรู้จักกันมานานดีใจอยากให้ถึงวันนี้มาตั้งนานแล้ว